สวัสดีนะครับ วันนี้ นี่ก็มาเอ่อท่องโลก TikTok นะครับ วันนี้เราจะมาในเรื่องของ อาหารอินเดียนะครับ ซึ่งผมชอบดูนะ ผมชอบดูวันนี้ก็ต้อนรับสู่ช่องของโก๋หนึ่งนะโก๋หนึ่งนะ ผมชอบดูนะเป็นอาหารของอินเดียนี่ก็ขออนุญาตนะฮะทาง คลิปของเขาที่เขาลงเกี่ยวกับอาหารอินเดียมานะครับ วันนี้เรามาดูกันว่า คนอินเดียเขา มีอาหารแปลกๆเนาะมันอาจจะเป็นวัฒนธรรมของเขาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะอันนี้เราดูเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวนะครับดูแรกที่ผมชอบดูเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะ อ่ะ ครับดูครับคนดูครับนี่มันคืออะไรครับเนี่ย งงมากครับ ดูครับ มันเป็นทอดอะไรสักอย่างเนาะ แต่ดู <laughs> เอ่อแต่ดู น้ำที่ ทอดครับใช้น้ำมันหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะแต่บางคนคอมเมนต์ว่าอันนี้ขออนุญาตนะครับน้ำมันเครื่องนะฮะ มีน้ำมันเครื่องนะโอ้โหเยอะไปหมดเลยนะดูกันเองแล้วกันนะครับ อันนี้ผมให้ดูก่อนเนาะ เมื่อกี้ขออภัยทีนะครับดู ดูการทอดครับ โอ้โห แต่ถามว่ามีคนกินไหมมีนะ มีนะครับน่าจะทำขายนะครับ นะ คนดูว่ายังไงครับดูโอ้โหแปะมะเขือเทศด้วยนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ <laughs> อันนี้ อันนี้หนักเลยผมไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไรเหมือนกัน นะครับดู แต่คนต่อแถวซื้อเต็มมากเลยนะ ซื้อเยอะมากนะครับเจ้าของช่องอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นคนอินเดีย แต่ก็มีคนไทยเข้ามาเม้นเต็มเลยนะครับดู โอ้โห มัน <laughs> ดูกันเอาเองแล้วกันครับโอ้ เนาะ แต่คนต่อแถวซื้อเยอะมากนะครับดูกันนะ ไม่ใช่ว่า ไม่มีไม่ไม่ได้ขายนะได้ขายดีเลยนะ ดูจากเอ่อที่เขาถ่ายแล้วแบบมีคนต่อแถวอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน แล้วก็ตักแบบรัวๆฮะตักแบบรัวๆเลยนะฮะ โอ้โห ดูแล้วก็ น่าจะอร่อยแหละไม่งั้นคงไม่มีคนมาต่อเข้าแถวต่อรอคิวขนาดนี้มีทั้งใส่ ถ้วยใส่ ว่าเป็นบ้านเรามันเป็นใบไม้ปะ ดูครับนี่นี่นี่เห็นไหมฮะ มีคนมาต่อแถวเต็มเลยนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีนะครับ มีคนมาต่อแถวเต็มเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไร <laughs> นะครับ <laughs> อ่ะ อันนี้อีกอันนึง คนอินเดียเขาชอบทำอย่างนี้เนาะครับ
ผมมันเอ้ยผมโต๊ะ แหลกแหลกก็แหลกแหลกไม่ได้ก็ทิ้งไป
อ่า อันนี้น่าจะเป็นช่องของคนไทยนะ อันนี้ไปดูครับ อ่ะ เจ้าเดียวกันนี่ป่ะครับนี่ โอ้โห แสดงว่ามีคนเอาไปลงเยอะมากเลยนะฮะ เจ้านี้นะฮะ ดูครับ โอ้โห มันคืออะไรอ่ะ
รีบซะด้วยเฮ้ยไม่บังรีบจังหรอครับหรือจะเอาอะไรเฮ้ยนี่โอ้โหเป็นเอ่อถ้วยเป็นใบไม้นะ
คน เป็นใบไม้ คอนโดยังภาพว่าถ้วยเป็นใบไม้เลย เยอะมากนะครับ ของกินอินเดียนะครับ บางอันมันก็แบบ ดูเนี่ยไม่กล้า ไม่กล้าดูเลย มันใช้เท้านะครับ แต่ถามว่ามีคนกินไม่มีครับ อ่ะ อันนี้ อันนี้มาดูเลย อันนี้ทำกับข้าวนะครับ ไม่ได้ล้างมือนะ ทำกับข้าวนะ ฟักแฟงเชื่อมข้าวโพดนะครับ เชื่อมอะไรไม่รู้แหละ ดูเหอะฮะ ดูกันเอาเองครับ ฟักแฟงเชื่อมนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ก็กำลังปอก ฟักแฟง เขาเรียกฟักแฟงเหรอ เขาเรียกฟักเหรอมั้ง ปอกฟักอยู่นะครับ โอ้ย กิ้งลง ลงพื้นบ้าง ลงอะไรบ้างครับ โปรตีนเพียบเลยฮะ อื้อหือ รสชาติน่าจะใช้ได้เลยฮะ อย่างนี้ฮะ ไม่ต้องปรุงฮะ โอ้ ดูเครื่องสับเขา นะครับ ดู ดูเครื่องสับเขาครับ ป๊าบ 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 โอ้ แหลมมากอันเนี้ย เหมือนเขาสับเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน นะครับ อืม สับ เป็นชิ้น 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 จากนั้นก็ล้างน้ำเรียบร้อยฮะ ตักมาใส่อีกหม้อหนึ่งนะฮะ นี่เป็นแป้งขาวหรือเปล่า หรือว่าอะไร ล้างอีกรอบหนึ่ง โอ้โห ดูครับ ล้างมือลงไปอย่างนั้นเลยครับ ล้างหน้าด้วยครับ ล้างมือไม่พอฮะ ล้างหน้าไปเลยฮะ โอ้โห ดูการคนฮะ การทำความสะอาดนะ ใช้มือล้วนๆฮะ โอ้โห ดูการเทน้ำทิ้งฮะ สุดยอดฮะ โอ้โห มิติใหม่ครับของการ โอ้โห อ่า จากนั้นล้างเสร็จแล้วก็ อื้อหือ โปรตีนล้วนๆครับ คนอินเดียนั่นเป็นอาหารอินเดียนะครับ ใส่แป้งเข้าไป แป้งหรือน้ำตาลไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าเกลือหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ย การตวงการอะไรเนาะ อะไรไปรวดเร็วเลย เป็นเชื่อมนะครับ น่าจะเป็นน้ำตาลนะ ต้มเสร็จแล้วก็ โอ้โห อย่างนี้เลยนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะ ดูไม่ได้เลย มันเป็นวิถีของเขานะครับเนาะ โอ้โห โรงงานข้าวพอง <laughs> อ่ะ อ่ะ มาดูนี่ สตรีทฟู้ดอินเดีย นะครับ ดูสตรีทฟู้ดของอินเดีย อันนี้ก็น่าจะเป็นข้าวนะ
ใส่ยูทูบโควิดเนี่ย
น่าจะเป็นข้าวของเขา
ครับ
แต่คนก็กินนะ ยืนกินกันเต็มเลยนะฮะ
เลนส์แคนนอนเนี่ยอร่อยดีจังเลยอะไรอะ น้ำตาลใส่
สตรีทฟู้ดอินเดียนะ นะ ก็ ก็ได้อยู่ อ่ะ มาดูน้ำปั่นครับ โอ้โห อันนี้ผมไม่รู้ ผมเรียกน้ำปั่นแล้วกันนะฮะ ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้า ใส่ไข่ด้วย เออ มาดิ แล้วก็ปั่นออกมาเป็นแบบ ชาเขียว มัทฉะบ้านเรา นะฮะ มีอะไร โอ้โห อะไรไม่รู้นะ น่าจะเป็นผักแหละ เพื่อสุขภาพนะ สำหรับสายสุขภาพก็รับชมรับดูได้เลยนะ สำหรับสายสุขภาพนะ อื้อหือ น้ำนะ สะอาดมากนะฮะ <laughs> อันนี้เรารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ท่องโลก TikTok นะ ท่องโลก TikTok รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ เฮ้ย นี่มันไอ้นี่นี่หว่า เออ เขาเรียกอะไรนะ ว่านหางจระเข้ปะ ถ้าเป็นบ้านเราอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ เออ แล้วก็ใส่ผักลงไปด้วยครับเนี่ย อืม อ่ะ มะนาว ใช่ไหม อ่า มะนาวนะ ใส่ลงไป ใส่มันทั้งเม็ดทั้งเปลือกนี่แหละ อันนี้แตงกวา ถ้าเป็นบ้านเราเนาะ แตงกวา นะครับ ใส่แตงกวาเข้าไป อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ไม่รู้คืออะไรนะฮะ ใส่ลงไปนะ ย้ำนะฮะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าไป อย่าไปคิดอะไรเยอะนะฮะ โอ้โห ดูครับ ฝาปิดไม่มีฮะ ใช้มือนี่แหละครับปิด เครื่องมันก็ไม่ช็อตเนาะ เออ เครื่องปั่นนี่ดีมากเลยฮะ น้ำโดนยังไม่ช็อตเลยนะฮะ เสร็จแล้วฮะ พร้อมเสิร์ฟฮะ มัทฉะลาเต้หรือเปล่า ผมตั้งชื่อให้เลย อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้แน่นอนครับ สูตรนี้ฮะ โอ้โห โอ้โห อ่ะ <laughs> โอ้โห โอ้โห ดูว่าเอาเองแล้วกันครับผม หมดเลยฮะ น่าจะอร่อยพอสมควร โอ้โห เกือบพุ่ง <laughs> ผมว่าแล้ว โอ้โห ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ น้ำปั่นมัทฉะลาเต้ฮะ เอาสุดท้ายแล้วกันวันนี้สุดท้ายเนาะอาหารอินเดีย มันเป็นการทำอาหารของเขาครับดูครับมัน เป็นกันทุกคนโอ้โหอย่างนี้เลยนะครับ โอ้นี่หนักหน่อยอาบเลยฮะ ใช่เหรอ ใช่อย่างนี้จริงๆเหรอ อินเดียเขาก็จะมีอาหารแปลกๆมาให้ดูเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามัน มันเป็นวัฒนธรรมของเขาวิถี ชุมชนของเขานะครับในการทำกับข้าวเนาะ ร้านนี้สะอาดฮะล้างมือตลอด นี่เป็นคลิปของ พี่นักรีวิวเนาะ รีวิว everything นะฮะนี่นะฮะ ดูครับการทำอาหารครับ โอ้โห ใส่เครื่องปรุงเสร็จปุ๊บล้างมือนะฮะ ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่อะไรวะเนี่ยชีสป่ะ สับอย่างเร็ว เสร็จปุ๊บเช็ดหน้าฮะ ดูทำแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากัน อ่ะใส่ลงไป อ่ะใส่ลงไป ล้างมือแป๊บ <laughs> เสร็จปุ๊บล้างมือตลอดนะครับเพื่อความสะอาดเนาะ โอ้โหดูว่าจะจบยังไงโอ้เสร็จแล้วนะนี่อันนี้อันนี้น่าจะเสร็จแล้วนะพร้อมเสิร์ฟกับขนมปังโอ้โห เรียบร้อยฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ การเข้ามาดูใน TikTok เนาะ การท่องโลก TikTok นะฮะ ก็มีเยอะเลยเดี๋ยววันหลังเราค่อยว่ากันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ